ไทย PBS กำลัง LIVE มานะไม่เอาไม่ได้เลี้ยวเข้ามาเนี่ยเอ้าคุณยานี
นี่ไงไลฟ์ตรงนี้
โอเค
วันนี้เราจะแถลงแน่นอนพัน
ได้ครับอาจารย์ทันไหม พันใหม่เสียงข้างน้อยที่อยากบอกว่าสวไม่ได้เป็นแบบเสียงข้างมากอาจารย์
โอเคไหมคะ เข้ามาครบกันยัง อ๋อเรามาเร็วใช่ไหมเรามาก่อนเวลา
ตรงเวลาเป๊ะเลย ติดแล้วครับ
ตกลงอ่ะเสียงออกแล้วโอเค เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ พวกเราเป็นกลุ่มของสวพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นสวเสียงข้างน้อยนะคะก็จะได้มาแถลงใน มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของพรบประชามติซึ่ง เป็นเรื่องที่ มีการลงมติกันมาหลายครั้งแล้วก็ยืดเยื้อกันมา ตั้งแต่การลงมติของสภาผู้แทนราษฎรส่งมายังวุฒิสภากลับไปกลับมาจนกระทั่งวันนี้ กรรมาธิการร่วมของสองสภากำลังจะมีมติ เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขพรบประชามติ ซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามที่ การประชุมครั้งที่แล้วที่ได้ระบุมาว่าจะเป็นการลงมติเพื่อที่จะยืนยัน ให้การทำประชามตินั้นเป็น Double Majority หรือเสียงข้างมาก2ชั้นในฐานะสวเสียงข้างน้อย เราได้ศึกษาเราได้ค้นคว้าเราได้วิจัยแล้วเราก็ได้สอบถามในเรื่องของ ข้อดีข้อเสียของการทำประชามติ แบบธรรมดาชั้นเดียวกับแบบ2ชั้น ซึ่ง ไม่ว่าทางกรรมาธิการร่วมจะมีมติเป็นอย่างไร แต่ในส่วนของเราเองนั้นเรามีความเห็นร่วมกันจากการศึกษาวิจัยแล้วเราพบว่าการทำประชามตินั้นควรจะเป็นการทำประชามติที่ประชาชนนั้นเข้าถึงได้และสามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของมุมมองทัศนคติ และเจตจำนงได้ มันจึงไม่ควรจะกำหนดให้เป็นเสียงข้างมาก2ชั้นหรือ Double Majority เรายังยืนยันว่าการทำประชามตินั้นควรจะเป็น เสียงข้างมากชั้นเดียว ซึ่งการทำประชามตินั้นควรจะเป็นเจตจำนงของประชาชนเช่นเดียวกับการออกมา ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ถ้าเผื่อเราไปกำหนดว่าการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทุกครั้งเป็น Double Majority นั่นเราอาจจะไม่ได้เจตจำนงของประชาชนเลย เพราะว่าคนที่ไม่สามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้น อาจจะมีเหตุผลมากมายที่เขาไม่สามารถที่จะออกมา เช่นเดียวกับการทำประชามติ ถ้าเราไปกำหนดว่าจะต้องเป็นเสียงข้างมาก2ชั้น ต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์ลงมติ ตรงนั้นก็จะทำให้เจตจำนงของประชาชนไม่สามารถที่จะบรรลุได้เลย เราจึงเห็นว่าพรบประชามติอันนี้ควรที่จะเป็นการลงประชามติแบบเสียงข้างมากชั้นเดียว ก็คือจำนวนของผู้ที่มาใช้สิทธิ์ ในการลงประชามติ และก็เมื่อมีผู้มาลงประชามติเท่าไหร่ ถ้าเสียงข้างใดข้างหนึ่งมากกว่า นั่นก็หมายถึงเป็นเสียงข้างมากของประชาชนไป เรามายืนยันตรงนี้เพื่อที่จะ ให้สื่อมวลชนนั้นได้รับทราบว่า ไม่ว่าสวเสียงข้างมาก หรือว่ากรรมาธิการร่วมจะลงมติเป็นอย่างไร ก็เป็นเรื่องของกรรมาธิการร่วม ซึ่งเราเองในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะคะดิฉันเองเป็นสวเสียงข้างน้อย และเคยเป็นกรรมาธิการพรบประชามติมาก่อน ไม่ได้รับเลือกเข้าไปในการเป็นกรรมาธิการร่วม แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในการที่จะบอกว่าเราสนับสนุนเสียงข้างมากชั้นเดียว เพื่อให้การทำประชามตินั้นเป็นไปได้ แล้วก็สามารถที่จะผลักดันให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย บรรลุเป้าหมาย แล้วก็ ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือควรจะมีกรอบเวลาที่เร็วพอที่จะทันการเลือกตั้งปี 2570 นี่คือสิ่งที่วันนี้เราได้ มาแถลงกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
พี่ป๊อปผลการศึกษาอาจจะพูด
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านกระผมสวพรชัยวิทยาเลิศพันธ์นะครับวันนี้ก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับในฐานะที่ผมได้รับมอบหมายให้ไปศึกษางานวิจัยในต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการทำประชามติออกมาซึ่งก็มีผลที่น่าสนใจมากๆก็คือการทำประชามติโดยที่ใช้เสียงข้างมาก2ชั้นหรือว่า Double Majority เนี่ยมันกลับทำให้เป็นการบิดเบือนผลของการที่ประชามตินั้นจะแสดงเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนครับ เหตุผลนะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นการทำประชามติโดยใช้เงื่อนไขแบบเสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่เขาไม่ต้องการให้ประชามตินั้นผ่านเนี่ยเขาจะพยายามรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยการเพิ่มต้นทุนในการที่จะทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยลงนะครับยกตัวอย่างเช่นกกต.เนี่ยเพิ่งมีมติออกมาว่าในการเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยเขาจะกำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นวันเสาร์ซึ่งนี่นะครับก็สามารถคิดไปได้ว่ามันเป็นหนึ่งในกลไกที่จะทำให้ต้นทุนของการที่คนจะออกมาลงเสียงไม่ว่าจะเลือกตั้งหรือประชามติเนี่ยมันสูงขึ้นเพราะว่าอย่างคนงานที่เขาทำงานที่โรงงานนะครับซึ่งอาจจะเลิกงานตอน 3 ทุ่มวันศุกร์เนี่ยการที่เขาจะต้องกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อที่ทำการเลือกตั้งให้ทันภายในเช้าวันเสาร์หรือวันเสาร์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากๆนะครับการที่ทำให้คนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์น้อยลงก็เท่ากับว่าเสียงที่นอนหลับทับสิทธิ์มันถูกนับเป็นเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับประชามตินั้นไปนะครับผมจะยกตัวอย่างหนึ่งนะครับการทำประชามติที่สาธารณรัฐไวมาหรือว่าประเทศเยอรมนีในปัจจุบันในปี 1926 เนี่ยมันมีการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนลงเสียงกันว่าควรจะยึดทรัพย์ราชวงศ์นะครับที่ถูกล้มล้างไปผ่านการปฏิวัติเยอรมนีนะครับเมื่อปี 1916 หรือไม่จริงๆแล้วประชาชนในครั้งนั้นเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับการให้ยึดทรัพย์นะครับแต่ผลปรากฏว่าเมื่อใช้กฎเสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยมีฝ่ายอีลิทนะครับหรือฝ่ายชนชั้นนำตลอดจนฝ่ายศาสนาเนี่ยมากดดันแล้วก็สร้างความกลัวให้ประชาชนไม่กล้าออกมาแสดงสิทธิ์ของตัวเองแล้วอีกทั้งประชาชนก็ยังคิดว่าเสียงของตัวเองอ่ะไม่ค่อยมีค่าเพราะว่าคน 90% เห็นด้วยกับการยึดทรัพย์อยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่ออกมาใช้เสียงก็ไม่น่าจะเป็นผลเสียอะไรผลปรากฏว่าการเลือกประชามติครั้งนั้นก็ล่มนะครับเพราะว่ามีประชาชนออกมาใช้เสียงเพียง 36% เราไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับประเทศไทยอีกครั้งในการลงประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับผมก็เลยอยากจะฝากข้อคิดว่าต่างประเทศเนี่ยแต่ละประเทศเขาพยายามจะล้มล้าง Double Majority กันทีละประเทศเพราะว่ามันมีปัญหามากๆประเทศไทยไม่ใช่ประเทศสหพันธรัฐที่มีรัฐเล็กรัฐใหญ่แล้วเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีแบบ Double Majority เพื่อกลัวว่ารัฐที่มีประชากรมากเนี่ยเสียงจะกลบรัฐที่มีประชากรน้อยประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่เราจำเป็นจะต้องใช้กฎ Double Majority ครับก็แต่ว่าเข้าใจนะครับว่าตอนนี้กรรมาธิการร่วมเขาพิจารณากันอยู่ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงอะไรตรงนั้นแต่ก็อยากจะแสดงความคิดเห็นในฝั่งสวในฐานะสวคนหนึ่งว่ามันมีปัญหายังไงกับระบบนี้ครับขอบพระคุณครับ
ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับผมมีประเด็นที่จะเสริมให้เป็นรูปธรรมนะครับหลายท่านนะครับนะสวนะครับที่เป็นเสียงส่วนใหญ่นะฮะก็มักจะยกว่าประชามติ ปี 50 ใช่ไหมฮะหรือว่าประชามติ 7 สิงหาปี 59 เนี่ยฮะก็มาเกิน 50% อยู่แล้วนะครับโดยสภาพแต่โดยสภาพนั้นนะครับเป็นภายใต้กติกาที่เสียงข้างมากธรรมดานะครับก็คือเสียงข้างมากชั้นเดียวนั่นแปลว่าฝ่ายหนึ่งนะฮะที่จะรณรงค์ที่อยากจะมาไม่ให้ผ่านไม่ให้ประชามตินั้นผ่านหรือว่าไม่ให้รัฐธรรมนูญนั้นผ่านเนี่ยฮะก็ไม่มีก็เรียกว่าเป็นภาคบังคับ ที่เขาจะต้องไปลงคะแนนเสียงอยู่ดีนะครับดังนั้น การยกเอากรณี2ครั้งมาเนี่ยภายใต้เงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมาเปรียบเทียบเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยผิดฝาผิดตัวและผมอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างประชามติ7สิงหาปี59ที่ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยฮะฝ่ายที่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปีให้ประกาศใช้ปีรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยฮะ อยู่ที่16ประมาณ16ล้านใช่ไหมฮะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย10ล้านนะฮะรวมกันแล้วประมาณ26ล้านก็เกินเสียงข้างมากมานะครับประมาณ 59% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะฝ่ายที่ถ้าหากว่าใช้ระบบเสียงข้างมาก2ชั้นนะครับเรียงง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าใช้เสียงข้างมากของชั้นฝ่ายที่ไม่อยากให้ผ่านไม่ต้องไปรณรงค์ให้ไปโหวตครับรณรงค์ให้อีกแค่2ล้านไม่ต้องไปโหวตนะฮะไม่ต้องไปโหวตก็ทำให้มติคนที่ไปโหวตในครั้งนั้นเนี่ยจะอยู่ที่24ล้านพอ24ล้านปุ๊บก็จะไม่ถึง 50% นั่นแปลว่ามตินั้นก็จะไม่เป็นข้อยุตินะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าปัญหาของการที่ล็อกไว้ชั้นบนเนี่ยฮะมันทำให้มันเกิดเรียกว่าการเมืองของการโหวตก็คือคนจะเลือกที่จะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดที่เขาจะมีโอกาสชนะการไปโหวตก็เท่ากับไปเติมแต้มของสิ่งที่มีชนะนั่นแปลว่าทั้งประชามติ ปี 50 และประชามติปี 59 นะฮะที่ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญ2ครั้งเนี่ยฮะโดยเฉลี่ยแล้วมีคนไม่ไปใช้สิทธิ์ประมาณ 40% นะฮะกลมๆนะครับนั่นแปลว่าเขามี 40% ไว้ในกระเป๋าอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าต้องการรักษาสถานะเดิมไว้ต้องการรักษาสิ่งเดิมๆไว้ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าย้อนกลับไปทำประชามติโดยคำถามว่าถ้าท่านประสงค์ที่จะอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต่อไปไหมผมมั่นใจการันตีได้เลยว่าคนที่อยากล็อก2ชั้นเนี่ยก็จะต้องกลับไปเป็นชั้นเดียวเพราะว่ามันแปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะคนที่ ไปโหวตนะฮะ น้อยเนี่ยครับโอกาสที่ประชามตินั้นนะครับก็จะผ่านไปโดยธรรมชาติของมันนะครับอีกประการหนึ่งนะฮะหลายคนอาจจะตื่นเต้นนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้นะครับผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับอาจจะต้องพูดถึงนิดหนึ่งนะฮะนั่นเห็นว่าสปิริตหรือประชาชนของเขาเนี่ยฮะลุกขึ้นมาต่อต้านการรัฐประหารเราต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เราบอกว่าจะต้องทำให้แก้ยากเนี่ยล็อก2ชั้น3ชั้น4ชั้นเนี่ยฮะ มันมาจากอะไรมันมาจากการรัฐประหารนะฮะมันมาจากการรัฐประหารที่ถูกบังคับผมต้องยกตัวอย่างง่ายๆผมเนี่ยฮะตอนรัฐประหารปี57ผมถูก คำสั่งคสช.เรียกมารายงานตัวแล้วถูกขังอยู่ที่แถวนี้นะครับแถวเกียรติกายเนี่ยครับมทบ 11เนี่ยฮะ แล้วก็อีกหลายคนที่รณรงค์ต้องการที่จะไม่ให้รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยฮะผ่านก็ถูกปิดปากถูกจำกัดเสรีภาพถูกดำเนินคดีแม้กระทั่งตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติก็ยังถูกดำเนินคดีผมต้องเรียนงี้ว่าคุณเอาอะไรมายอมรับกับประชามติ 16 ล้านเสียงอันนั้นคุณอาจจะอ้างว่า 16 ล้านเสียงต้องการไฟเขียวให้ผ่านแต่คุณไม่ลืมเลยนะครับว่าวันไม่กี่วันก่อนที่จะประชามติพลเอกประยุทธ์ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะจันทร์โอชานะฮะออกมาบอกว่าไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่รออยู่ถ้าหากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านร่างตัวนี้ไม่ผ่านเนี่ยอะไรจะรออยู่มันก็มีแนวโน้มนะฮะที่ 16 ล้านเสียงมีทั้งคนอยากให้ผ่านมีทั้งคนอยากอย่างน้อยขอเห็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เห็นชัดๆดีกว่ารัฐธรรมนูญที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าของพลเอกประยุทธ์มีทั้งคนอยากโหวตเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ไปเพราะว่าอย่างน้อยรู้ว่าโหวตไปแล้วจะมีกระบวนการเลือกตั้งแล้วก็จะให้รัฐประหารตัวนั้นสิ้นสภาพไปผมต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ภารกิจแบบหลักการทั่วไปเท่านั้นนะครับมันยังเป็นภารกิจที่เราต้องการที่อยากจะล้มล้างลบล้างผลพวงของการรัฐประหารซึ่งมันออกมาเป็นดอกผลของรัฐธรรมนูญและนำมาสู่วิกฤตทางการเมืองผมคิดว่าหลายท่านคงรู้นะครับว่าเมื่อย้อนกลับไปปีที่แล้วที่มีการเลือกตั้งนะฮะวิกฤตทางการเมืองมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนล็อกที่เห็นว่าเจตนารมณ์ของประชาชนที่ออกมาแสดงออกเนี่ยไม่สามารถส่งมอบเป็นนโยบายไม่สามารถส่งมอบเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถส่งมอบเป็นฝ่ายบริหารได้ก็เพราะไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันล็อกไว้จริงอยู่แม้ว่าสวชุดที่แล้วเขาจะหมดสภาพไปหมดอำนาจในการเลือกนายกไปแต่นั่นหมายความว่าหลายองคาพยพที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะยังไม่มีฤทธิ์เดชนะครับก็ยังมีฤทธิ์เดชอยู่นะครับผมจึงเรียนว่าภารกิจตรงนี้มันนอกจากในเชิงหลักการที่เราไม่ต้องการให้เจตนารมณ์ของประชาชนที่ไปออกเสียงประชามติเนี่ยฮะด้วยการล็อกเสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยฮะ มันถูกบิดเบือนด้วยการที่คนเนี่ยออกไปไม่ออกไปเพราะว่าต้องการใช้เกมทางการเมืองในการที่จะเอาชนะนะครับอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการลบล้างผลพวงของการรัฐประหารซึ่งเราก็ปลาบปลื้มยินดีที่พลเมืองชาวเกาหลีใต้ออกมาต่อต้านแม้กระทั่งแค่ กลิ่นตุ่ๆออกมาอย่างเช่นกฎอัยการศึกนะฮะเขาก็ยังออกมาขนาดนั้นแล้วเขาก็ล้มล้างได้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับในการที่จะล้มล้างผลพวงของการรัฐประหารนะครับ
จากกรณีเพื่อนบ้านของเรานะคะชาวเกาหลีใต้ขอยกย่องจิตวิญญาณของประชาชนชาวเกาหลีใต้ที่ลุกขึ้นมาต่อต้านการรัฐประหารการได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยหวังว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อคิดสำหรับคนไทยทุกคนในการที่จะลุกขึ้นมาปกปักรักษาประชาธิปไตยด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับที่มาตามเจตจำนงของประชาชนซึ่งเราจะต้องเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกจากการ ทำประชามติ ซึ่งการทำประชามตินั้นประชาชนต้องเข้าถึงตามเจตจำนง ถ้ามีการล็อกกันด้วย Double Majority แล้วเจตจำนงของประชาชนนั้นจะถูกบิดเบือน แล้วรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากฉันทามติของประชาชนในฉบับปี 2560 นั้นก็ยังจะอยู่ต่อไป เราเชิดชูเจตจำนงของชาวเกาหลีใต้ให้เป็นตัวอย่างว่าเราอยากได้ประชาธิปไตยที่มาจากประชาชนทั้งหมดก็ต้องเริ่มต้นจากการทำประชามติด้วยเจตจำนงของประชาชนแล้วก็นำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
มีคำถามไหมครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ
ถ้าไม่มีขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter สาขาเมื่อสักครู่ค่ะ นางสาวนันทนานันทวโรภาสนะคะคุณผู้ชมสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็กลุ่มสวพันธุ์ใหม่ค่ะมีการแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีการประชุมร่วมกันนะคะของทางคณะกรรมาธิการร่วมรัฐสภาเกี่ยวกับ เรื่องประชามตินะคะซึ่ง วันนี้ในส่วนของกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ค่ะคุณผู้ชมก็มายืนยันจุดยืนเดิมนะคะว่าจะต้องมีการทำประชามติแบบ ธรรมดาชั้นเดียวนะคะแต่ทางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่ายังไงวันนี้ที่ประชุมอาจจะมีการลงมติยืนยันตามเดิมก็คือการทำประชามติแบบ Double Majority หรือว่าเสียงข้างมาก2ชั้นนั่นเองซึ่งในส่วนของสวพันธุ์ใหม่เนี่ยค่ะก็มีการพูดถึง ผล เสียนะคะของการทำประชามติ2ชั้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ข้อห่วงกังวลต่างๆรวมไปถึง มีการหยิบยกผลการศึกษาด้วยนะคะคุณผู้ชมก็มีการไปศึกษาเป็น case study ของทางต่างประเทศเนี่ยค่ะบอกว่าการทำประชามติโดยเสียงข้างมาก2ชั้นนะคะมันอาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนผลของ บิดเบือนผลประชามติ ได้โดยยกตัวอย่างเรื่องของการเลือกตั้งอบจ.ที่จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศกันในกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะล่าสุดก็เหมือนว่ามีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะคะให้เป็นวันเสาร์ก็ทางสวพันธุ์ใหม่ก็ระบุนะคุณผู้ชมว่ามันอาจจะคิดได้ว่า เป็นการจงใจที่จะทำให้คนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงน้อยหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีคนนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ไปใช้ ไม่ไปลงคะแนนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะเท่ากับว่าไม่เห็นด้วยกับประชามตินั้นด้วยรวมไปถึงมีการพูดถึงนะคะคุณผู้ชมกรณีของ ประเทศเกาหลีใต้ค่ะที่เมื่อวานนี้สสของเกาหลีใต้ 190 คนนะคะลงมติให้ยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะทางสว.นันทนาก็บอกว่าขอยกย่องในจิตวิญญาณของประชาชนชาวเกาหลีใต้นะคะที่ลุกขึ้นกันมาต่อต้านรัฐประหารหรือว่าได้การได้มาซึ่งอำนาจที่ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยบอกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือการปกป้องรักษาในเรื่องของประชาธิปไตยเริ่มแรกเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาจากเจตจำนงของประชาชนเท่ากับว่าการทำประชามติที่เกิดขึ้นในไทยนี้เนี่ยนะคะก็จะเท่ากับว่าเป็นการเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกก็ยืนยันจุดยืนเดิมนะคะว่าไม่เอาการทำประชามติแบบเสียงข้างมาก2ชั้นนะคะแต่อย่างไรผลวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะก็ยอมรับในเสียงข้างมากนั่นเองค่ะเดี๋ยวมีผลสรุปเป็นอย่างไรนะคะสำหรับที่ประชุมของคณะกรรมาธิการร่วมรัฐสภาเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบประชามตินะคะคุณผู้ชมจะรายงานให้คุณผู้ชมค่ะได้รับทราบกันต่อไปนะคะคาดว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาในการประชุมไม่เกิน 15 นาฬิกาในวันนี้ฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ค่ะที่เว็บไซต์เฟิร์นนะคะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะคะช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการรายการสดไว้เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ